นางเอกตัวท็อปช่อง3กระแสดรอปยอมรับงานพรีเซนเตอร์หาย ชีวิตดีๆ lucky in game แถมยัง lucky in love สุดๆสำหรับนางเอกหน้าสวยแต้ว ณฐพรที่ช่วงนี้งานรุมเพียบทั้งละครโฆษณาต่างๆ ส่วนเรื่องความรักกับนักธุรกิจหนุ่มนายประไนยก็ไปได้สวยขึ้นทุกวัน ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งควงแขนกันไปเที่ยวประเทศออสเตรเลีย พร้อมอวดโมเมนต์สวีทหวานแบบรัวๆ ล่าสุดสาวแต้วได้อัปเดตชีวิตผ่านนายเอนเตอร์เทนว่าทริปเที่ยวออสเตรเลียกับแฟนหนุ่ม ถือเป็นทริปพักผ่อนที่อยากให้เป็นของขวัญตัวเองหลังการทำงานหนัก นอกจากนี้สาวแต้วยังยอมรับงานพรีเซนเตอร์หาย ซึ่งก็เป็นไปตามวัย ต้องหลีกทางให้น้องๆรุ่นใหม่บ้าง จริงๆ ตนก็ยังรับได้เรื่อยๆ แต่ก็ให้เกียรติริ้วรอยบนหน้าด้วย แถมถ้ามีสินค้าตัวไหนยังสนใจก็เข้ามาได้ทั้งตัว พร้อมรับและทำงานให้เต็มที่เสมอ ส่วนกฎรับงานยังคงมาตรฐานว่าต้องเป็นของที่ตนใช้จริง ชอบจริงถึงกล้าพูด หมดยุคที่จะมาแค่ถือสินค้าผ่านๆแล้วหลอกให้คนเชื่อ